สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ของนิสาชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะ กดเลิฟกดไลค์กดซับสไครบ์กระดิ่งแจ้งเตือนให้นิสาชาแนลนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่จะมารับชมรับฟังนะคะ ทั้ง FC ในประเทศแล้วก็ FC ต่างประเทศนะคะ พี่น้องค่ะนะคะ มื้อนี้นิสาก็บ่มีอิหยังมากมายนะคะ ก่อนที่ว่านิสาจะไปลงมือกรีดยางนะคะ พี่น้องยามมื้อแลงเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงแลงกว่าๆ สิเข้า 6 โมงแล้วล่ะพี่น้อง พวกเฮาก็สิพากันไปกรีดยางยามมื้อแลงเนาะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาชมวิว ชมบรรยากาศชนบทบ้านเฮานะคะ ตามท้องทุ่งนา นำไฮ่นำนานะคะ ก็เดินชมเดินเที่ยวกันไปก่อนนะคะ ก่อนที่ไปลงมือกรีดยางเนาะ นิสาก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศ พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะคะ พี่น้อง กับแม่น้ำสวยๆนะคะ นะคะ ใครที่คิดถึงบ้าน คิดถึงท้องทุ่งท้องนานะคะ ทุกคนก็ชมบรรยากาศชมวิวไปด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็อาจจะคิดถึงบ้านนะคะ ก็รับชมบรรยากาศทุ่งนาไปด้วยกันนะคะ ทุกคน มันก็ช่วงนี้มันก็เป็นหน้าหนาวนะคะเนาะ มันก็สิเบิ่งบรรยากาศมันก็สิแห้งแล้งแหน่จักหน่อยนะคะ สำหรับอันที่เห็นเขียวๆอยู่มันก็จะเป็นป่าข้าวโพดนะคะ ที่นิสามาถ่ายคลิปเมื่อนั้นละ ปลูกข้าวโพดไว้นะคะ อันนี้มันจะมี อันนี้สวนที่สองนะคะ ถ้าสวนใหญ่หั้นบ่ทันได้ไปถ่ายจักเทื่ออยู่พี่น้อง สวนใหญ่ที่ว่าเขาเจ้าเอามาต้มขายอะ ที่แม่เอามาต้มขายตรงนี้ เราปลูกตรงนี้แล้วก็จะต้มขายตรงนี้เลยนะคะ สำหรับอันข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ อันนี้เป็นสวนน้อยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสวนที่สองที่ปลูกนะคะ สำหรับสวนใหญ่อะที่ปลูกไว้อะ แล้วก็มีฝักแล้วเอามาต้มขายแล้ว ต้มขายที่นี่นะคะ ก็บ่ได้ไปถ่ายนะคะนะ เพราะว่ามันไกลออกไปจากหมู่บ้านนิดนึงนะคะ นิสาก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำเนาะ แต่ว่าถ้าตรงนี้นะคะ ถ้าจะมีฝักอะ ถ้านิสาไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวนิสาจะมาถ่ายทำให้ดูนะคะ แต่ว่าตรงที่เขาขายก็ขายตรงนี้แหละค่ะนะคะ ขายข้าวโพดนะคะ ขายข้าวโพดต้ม ข้าวโพดดิบนะคะ ทุกคน ขายทุกอย่างนะคะ ที่ทั้งดิบทั้งต้มนะคะ ทุกคน โห พี่น้องเบิ่ง งามเนาะ พระอาทิตย์ส่องสีแดงเป็นประกายเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขากำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ ก็เลยดูสีสันสวยงามนะคะ ทุกคน มันงามไหมพี่น้อง เพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินเนาะ แล้วก็กระทบกับแสงพระอาทิตย์นะคะ ทำให้ดูสวยงามนะคะ มาพี่น้องมาชมบรรยากาศกัน พอหอมปากหอมคอนะคะ ก็จะเข้าป่ายางกันแล้วนะคะ ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศในสวนยางนะคะ ที่นิสาจะมากรีดยางนะคะ อันนี้ชื่อว่าอันอีหลงเด้อค่ะทุกคนค่ะ มันชื่อว่าอีหลงเพราะว่าอีหยังวะติ เพราะว่ามันเป็นหมาหลงพี่น้อง บ่รู้ว่ามันหลงมาจากใดนะคะ หลงมาตั้งแต่โตน้อยๆนะคะ ตอนที่มันมาใหม่ๆอะทุกคนค่ะ อีหลงเนี่ยเขาจะมีบักกะดิงพร้อมเด้พี่น้องเขาก็มีบักกะดิงของคอมาพร้อมนะคะ
เอ้ยแม่
มันอาจจะมีเจ้าของอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพอมันหลงเขามาแล้ว มันก็บ่กลับไปหาอันเจ้าของมันเลยเด้พี่น้อง มันบ่กลับไปหาเจ้าของมันเลยแหมมันก็มาอยู่นี่ บัดทีนี้เฮาบ่เห็นมันกลับไปหาเจ้าของมันเนาะเฮาก็อีโตนซาดว่าอุ๊ยมันสิกินอีหยังจั่งซี้แหมมันก็มาวนๆเวียนๆอยู่ในสวนยางนิสานี่แหละทุกคนค่ะนิสาก็เลย
ต้องสม
ให้ข้าวให้น้ำมันเนาะมีอีหยังก็ให้นั้น
กินแล้วล้างมือแล้ว เลิกกินเลยกินเลย
มัน กินพอประทังชีวิตมันไปล่ะพี่น้องนะคะ เราก็ถือว่าเป็นสัตว์ร่วมโลกด้วยกันเนาะสัตว์มนุษย์สัตว์โลกร่วมกันนี่แหละเนาะก็เลย มีอะไรก็หยิบยื่นให้เขากินไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้เลี้ยงอย่างเป็นทางการเด้พี่น้อง แต่ว่าคันมีอิหยังก็หยิบยื่นให้เขากินซื่อๆบัดทีนี้เขาก็บ่ไปไสเลยเด้พี่น้อง เขาก็บ่ไปไสเลยอยู่ตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่บัดนี้เราเห็นเขาใหญ่แล้วเราก็เลยถอดบักกะดิงเขาออกเนาะเพราะว่าบักกะดิงเขามันก็เริ่มน้อยแม่นบ่ที่เขาใส่มาติดโตเขามาแต่น้อยๆอะ บ่แน่เด้พี่น้องเขาอาจจะเป็นหมาเศรษฐีก็ได้เด้อ
อิ่มแล้ว
คันผู้ใดอันตามหาอยู่ก็ อันอยู่สวนนิสาเด้อพี่น้องเบิ่งหน้ามันแล้วหน้าน้อยๆแหลมๆนี่แหละกินจั่งใดมันก็บ่อ้วนเด้พี่น้องมันก็โตส่ำนี้เด้บ่แม่นว่าบ่ให้มันกินเด้ให้มันกินดีอยู่ดีเด้พี่น้องเบิ่งแหน่อันปลาทูก็ให้มันกินเทื่อละเป็นเข่งพู้นเด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันแฮ่งบ่อ้วนบ่ท้วนบ่สมบูรณ์คือหมู่เด้แต่ว่ามันแข็งแรงอยู่เด้มันเห็นเฮานี่มันดีใจกระโดดโลดเต้นบ่แม่นจิงโจ้
เอาว่าง
ทำไมอยากจะเอาไปฝากผู้บ่าวหรือไง
พู้นแหละพี่น้องเอ้ย อันบ่ได้ถ่ายตอนที่มันดีใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอ้ยคันเพิ่นดีใจนี่เพิ่นกระโดดโลดเต้นบ่แม่นจิงโจ้น้อยพี่น้องเอ้ยโดดขึ้นสองหน้าสองตาเพิ่นน่ะเนาะค่ะเนาะ เฮาก็อีโตนซาดเพิ่นแหละพี่น้องเฮาก็เลี้ยงเพิ่นไปซ้ำอันซ้ำตายจากกันเนาะ มื้อนี้ก็ได้ปลาทูมาให้หมอปลาทูเข่งหนึ่งเข่งละอัน25-30 บาทนี่ล่ะซื้อมาให้หมอกินเข่งหนึ่ง นะคะ ได้กินดีอยู่ดีดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้นั่น
ไม่ต้อง
บ่ได้อยู่ลำบากเด้อถึงจะเป็นหมาหลงก็หลายก็เลยบ่รู้ว่าสิตั้งชื่อหยังให้นางแม่นบ่ก็เลยตั้งชื่อให้นางว่าอีหลงว่าซั่นว่านะคะ เป็นชื่อว่าอีหลงนะคะ เพราะว่านางเป็นหมาหลงมาเนาะนางเป็นเพศเมียเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนางเป็นเพศเมียนางเป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคน แต่ว่าหั้งตอนแต่บ่รู้คือกันนะพี่น้องนะคิดว่าช่วงหนึ่งหันนางนั่นมันเป็นช่วงที่ติดสัดเนาะนางก็น่าจะท้องอยู่นะคะ ทุกคนนางก็น่าจะท้องเพราะว่าเห็นนางมีหน้าอกเนาะแล้วก็มีหน้าอกและใจแล้วก็ท้องตุงๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าสักพักหนึ่งนางหายไปเด้อพี่น้องบ่รู้ว่านางไปคลอดลูกหรือเปล่าเนาะนางกลับมาน่ะ มันก็คือจั่งหมาแม่ลูกอ่อนเด้พี่น้องแต่ว่าบ่เคยได้ยินเสียงหมาน้อยเด้บ่รู้ว่านางไปคลอดไสบ่รู้ว่าลูกนางยังหรือเปล่านะคะ ทุกคนแต่ในสาคิดว่าบ่น่าสิรอดนะคะนางอาจจะไปคลอดถิ่มไว้ทางใดบุนี่พี่น้องเอ๋ยแล้วก็หนีกลับมานางอาจสิแบบบ่มีแนวกิน นางอาจสิเลี้ยงลูกบ่เป็นบ่ บ่รู้ว่าสิหาหยังให้ลูกกินบ่ บ่รู้คือกัน บ่เห็นหมาน้อยแหมพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงหมาน้อยฮ้องเลยนะคะ บ่รู้ว่านางไปคลอดทางใดนะคะ แต่ว่ากลับมาสภาพแบบคือแม่งหมาแม่ลูกอ่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะคะ พี่น้องนั่นเอื้อยเห็นอันเสื้อสีชมพูอยู่แลบๆ หั่นก็เป็นเอื้อยนะคะ เอื้อยก็ลงมือกรีดยางไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นิสาก็ขออนุญาตถ่ายคลิปจักหน่อยหนึ่งนะคะ นิสากรีดยางบ่เป็นดอกค่ะพี่น้องค่ะ กำลังมาหัดกรีดนะคะ เทื่อนี้ก็จะเป็นเทื่อแรกที่นิสาจะกรีดยางนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าหยอดน้ำกรดนะคะ ก็หยอดไปแล้วนะคะ แล้วก็หยอดน้ำกรดแล้วก็เก็บก้อนขี้ยางเนาะ เก็บก้อนขี้ยางในถ้วยแล้วพี่น้องค่ะ ที่เอาไปขายนะ อันนั้นนิสาก็เก็บแล้วนะคะ นิสาก็เก็บเป็นแล้วนะคะ แต่ว่านิสายังไม่เคยลงมือกรีดยางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่นิสาจะลงมือกรีดยางนะคะ ขอกำลังอกกำลังใจกับทุกคนด้วยนะคะ ให้นิสากรีดยางไปแบบสวยงามว่าซั่นว่านะคะเนาะค่ะ ขอกำลังอกกำลังใจด้วยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายดอกค่ะพี่น้องค่ะ สิล่ำลาพี่น้องไปแล้วเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้นิสานำเด้อนะจ้า บ๊ายบาย